ลงไปช็อปเซเว่นมาเหมือนเคยครับมีซื้อสามอย่างมากิน แล้วก็อีกสองอย่างกินตอนเช้า นี่เป็นตอนเย็นนะ เต็มเลยของ อ่ะอันแรกเราเห็นนี้อันอันนี้เราไม่เคยกินเลยมันคือลาซานญ่า อบชีสนี่ลาซานญ่า น่าจะสามสิบเก้าบาทมั้งจำไม่ผิด แล้วก็แต่นี้เราเคยกินแล้วมันคือข้าวหน้าหมูย่าง นี่อร่อยแน่นอน หกสิบบาทมั้งกล่องนี้ จำราคาอะไรไม่เคยได้เลย อันนี้ไม่เคยกินมันคือเป็น Noodle Tteok Cheesy นี่ Noodle Tteok Cheesy สามอย่าง พอแล้วกลางคืนกินแค่นี้แหละ จุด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  กินเอานี้ก่อนดีกว่า ลาซานญ่าโอ้ยดูดีอยู่ลาซานญ่า นี่นี่นี่ลาซานญ่า เฮ้ยดูดีอยู่นะ ยืดไหมยืดไหมขอดูกัน อ่า อืมลาซานญ่า อ๋อเราเวฟมาสักพักแล้วนี่ลาซานญ่านี่นี่นี่ นี่ดีกว่านี่เป็นแผ่นลาซานญ่าแล้วเป็นชีสแล้วก็เป็นซอสน่าจะซอสหมูไม่ใช่ซอสเนื้อหรอกลาซานญ่าที่นี่ อืม อร่อยเลยลาซานญ่า ไอตัวพาสต้าที่เป็นลาซานญ่านะพาสต้าที่เป็นแผ่นแบนๆนะเรียกเป็นลาซานญ่าเนาะ อืม ก็ นุ่มแต่ไม่ได้เปื่อยนะ คนไทยน่าจะชอบ ส่วนนี้เมนูโปรดเราคือข้าวหน้าหมูย่าง มันจะเป็น สามชั้นนะเนาะนี่สามชั้นนี้ แล้วก็ย่าง โอ้หล่นหล่นหล่น อืม อร่อยเหมือนเดิม ข้าวมันข้าวญี่ปุ่นด้วย อร่อย โอ้ยดิ้น อืม เมนูที่ไม่เคยกินดีกว่า ที่เราไม่เคยกินเลยก็คืออันนี้ ทิปท็อป ว้าว มันก็ไม่เชิงเป็นต๊อกนะ มันเป็นต๊อกแบบ เนี่ย เส้นใหญ่ๆเหมือนอุด้งอ่ะเนี่ยดูเส้นเนี่ย แปลกดี รสชาติเหมือนขนมชีสอ่ะทั้งหลายแล้วก็มีไส้กรอกมาให้ ไส้กรอก ไส้กรอกเป็นพวกเวียนาไก่ แล้วก็มีอะไรเนี่ย คืออะไรมันคือโอหมูป่ะ เนาะ โอ้โห ก็อร่อยนะหวานหวานถ้าใครไม่ชอบกินหวานก็หลีกเลี่ยงเมนูนี้ เอาละสามอย่างพอบ๊ายบาย